สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันกับคุณครูหยงเช่นเคยกับกิจกรรมภาษาน่าสนุกค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนั้น คุณครูหยงมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่น เพื่อเป็นการทบทวนเกี่ยวกับพยัญชนะกันค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันก่อนค่ะ
เกมจับคู่ภาพกับพยัญชนะ ภาพในข้อ1ตรงกับพยัญชนะใด ข้อ 2 ภาพม้าตรงกับพยัญชนะใดคะ ข้อ 3 ภาพสำเภาตรงกับพยัญชนะใด ข้อ 4 ภาพเรือตรงกับพยัญชนะใด ข้อ 5 ภาพยักษ์ตรงกับพยัญชนะใด
เด็กๆเล่นเกมกันไปแล้ว เด็กๆต้องจำพยัญชนะได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะเรามาทำกิจกรรมกันต่อค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกเขียนนะคะ เราจะฝึกเขียนพยัญชนะตัวพอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ และก็ รอเรือกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาฝึกลีลามือกันก่อนนะคะ เริ่มจากพยัญชนะตัวแรกกันนะคะ ตัวพอสำเภาค่ะ จุดม้วนหัวเป็นวงกลม ลากขึ้น เข้าออก โค้ง แล้วก็ลากลงมาเป็นพอสำเภาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ จุดม้วนหัวเป็นวงกลมนะคะ ลากตรงลงมานะคะ โค้ง แล้วก็ลากขึ้นไปเป็นพยัญชนะตัวมอม้าค่ะ ไปพยัญชนะตัวยอยักษ์ค่ะเอาละค่ะ จุดนะคะม้วนหัวเป็นวงกลมนะคะ อยากหัวเข้ามานะคะ ลากตรงลงไปค่ะลากข้างนะคะแล้วก็ลากขึ้น ยอยักษ์ค่ะต่อไปพยัญชนะตัวรอเรือค่ะรอเรือนะคะม้วนหัวนี้เลยค่ะ ลากขึ้น มาข้างหน้าค่ะโค้ง รอเรือค่ะ
ให้เด็กๆหยิบหนังสือคัดไทยขึ้นมา แล้วเปิดมาที่หน้า 38 และ 39 ค่ะ
เด็กๆเปิดมาหน้า 38 39 แล้วใช่ไหมล่ะคะเอาละค่ะเรามาฝึกเขียนกันค่ะเขียนตามรอยป่าตัว พยัญชนะพอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือเอาละค่ะเรามาเริ่มเขียนตัวพอสำเภากันก่อนนะคะ พอสำเภานะคะจุดตรงนี้นะคะ ม้วนหัวเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ลากตรงขึ้นไปค่ะ เข้าออกโค้งแบบนี้นะคะแล้วก็ลากตรงลงมาค่ะพอสำเภา มาเลยค่ะ เขียนตามรอยปะตรงนี้เลยนะคะ โค้งแล้วก็ลากลงมาคุณครูหยกเขียนเป็นตัวอย่างให้เด็กๆ ดูหนึ่งตัวนะคะจากนั้นให้เด็กๆเขียนให้เสร็จนะคะต่อไปค่ะมาดูตัวอย่างของตัวมอม้านะคะ ม้วนหัวค่ะ ลากลงมานะคะม้วนหัวมาข้างหน้าค่ะเฉียงลงลากขึ้นไปมอม้า ม้วนหัวนะคะลากตรงลงมาค่ะม้วนไปข้างหน้า เฉียงแล้วก็ลากขึ้นแบบนี้นะคะเด็กๆไปเขียนต่อนะคะ ต่อไปค่ะ พยัญชนะตัวยอยักษ์ค่ะยอยักษ์อยู่ตรงนี้นะคะม้วน ม้วนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะแล้วก็ลาก ลงมา ยักเข้าไปโค้งออกมานะคะลากข้างแล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้เป็นตัวพยัญชนะยอยักษ์ค่ะ เขียนเลยนะคะ จุด โค้งม้วนหัวเป็นวงกลมนะคะอยากเข้าไป ลากออกมาลากข้างแล้วก็ลากขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะมาดูการเขียนตัวอย่างของตัวรอเรือนะคะ โค้ง ขึ้น เข้า ออกนี่รอเรือ จุด โค้งมาข้างหน้านะคะ ขึ้นมาข้างหน้าค่ะโค้งเป็นตัวรอเรือ เด็กๆไปเขียนตามรอยปะให้เสร็จนะคะพยัญชนะทุกตัวเลยนะตัวพอสำเภา มอม้า ยอยักษ์และก็ รอเรือ เด็กๆเขียนตามรอยประเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีนะคะ
ยังไงคะเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เอ๊ะและอย่าลืมนะคะเด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนกอไก่ถึงฮอนกฮูกเป็นประจำนะคะเด็กๆจะได้จำได้เด็กๆจะได้เก่งค่ะ เอาละค่ะกิจกรรมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้คุณครูหยงลาเด็กๆไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ